เราได้เรียงประเด็นเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชากันก่อนนะครับมีประเด็นที่ทางแม่ทัพภาคที่สองออกมายืนยันนะครับว่าทหารไทยจะไม่ยอมถอยออกจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา สิบเอ็ด จุดที่ไทยสามารถยึดพื้นที่ได้จากเหตุสู้รบในช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยนะครับในขณะเดียวกันครับอีกจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นประเด็นวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็คือที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีครับทหารพรานของไทยไปล้อมรั้วลวดหนามในพื้นที่ช่องอานม้าแล้วนะครับหลังจากที่ทหารกัมพูชาเองนะครับมีการบุกเข้ามาตัดรั้วลวดหนามทิ้งก่อนหน้านี้ครับ เพจกองทัพภาคที่สองมีการโพสต์ภาพของทหารไทยไปล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับระบุข้อความว่าช่องอานม้าอธิปไตยของไทย แผ่นดินที่ทหารไทยยืนอยู่ทุกก้าวคือหน้าที่ตามกฎหมายระหว่างประเทศตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่ยืนยันอธิปไตยของไทยเอาไว้อย่างชัดเจน ภาพนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีรายงานว่าเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา ทหารพรานสองสามศูนย์หนึ่งไปตรวจพบกำลังทหารกัมพูชา พยายามจะเข้ามาตัดลวดหีบเพลงครับที่ฝ่ายไทยได้วางเอาไว้เพื่อเสริมความมั่นคงในพื้นที่เขตอธิปไตยของไทยที่บริเวณพื้นที่ตลาดช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี โดยทางฝ่ายไทยได้แจ้งให้ยุติการกระทำดังกล่าวพร้อมให้ถอยออกจากพื้นที่ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ปฏิบัติตามและได้ออกจากบริเวณนั้นในทันทีครับ โดยทางสบทก.ก็มีการยืนยันนะครับว่าปัจจุบันยังคงมีการตรึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในพื้นที่ในเขตอธิปไตยของไทยครับ
สถานการณ์นั้นเองก็คืออย่างที่ปรากฏเป็นข่าวเรื่องสถานการณ์บริเวณช่องอานม้านะครับที่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาได้พยายามตัดลวดหนามที่ฝ่ายไทยได้วางไว้ ตามขอบเขตอธิปไตยของไทยนะครับปัจจุบันนั้นกำลังทหารในพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการพูดคุยเจรจาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีการกระทบกระทั่งใดๆสถานการณ์อยู่ในสภาวะปกติครับ
สอดคล้องกับแม่ทัพภาคที่สองนะครับที่ยืนยันว่าสถานการณ์ที่ช่องอานม้าแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับหลังเกิดเหตุกระทบกระทั่งขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากทางกัมพูชาพยายามจะขึ้นมาแล้วก็ตัดรั้วลวดหนามพร้อมกับย้ำว่าจำเป็นต้องกั้นลวดหนามเพื่อป้องกันการวางกำลังของฝ่ายไทย และเป็นเรื่องปกติที่กัมพูชาเรียกร้องให้ทหารไทยออกจากช่องอานม้าแต่ยืนยันว่าทหารไทยก็ไม่ถอยจาก สิบเอ็ด จุดที่ยึดพื้นที่ได้และวางรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้นะครับรวมทั้งบนภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษยืนยันอีกด้วยนะครับว่าทหารไทยอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยไม่ได้รุกล้ำหรือว่าไปยึดพื้นที่นอกประเทศครับ
ภูมะเขือแล้วก็วางวางเพื่อป้องกันการ กระทำที่มันไม่เรียบร้อยต่อแผ่นดิน เราอยู่ในเขตของประเทศไทยอยู่แล้วครับเราไม่ได้ลุก ไปยึดพื้นที่นอกประเทศ เป็นนโยบายของทางรัฐบาลของกองทัพอยู่แล้วครับ
แม่ทัพภาคที่สองก็ย้ำจุดยืนของทหารนะคะว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงเห็นตรงกันว่าจะไม่มีการถอยกำลังเมื่ออยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นต่อไปค่ะขณะที่มีความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนนะคะกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือคปท.เดินทางไปที่ด้านหน้าองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เพื่อทำกิจกรรมปราศัยชูป้ายข้อความซึ่งมีเนื้อหาระบุนะคะว่ากัมพูชาทำเกินกว่าเหตุโดยอ้างอิงถึงการโจมตีมุ่งเป้าไปยังพลเรือนทั้งอาคารบ้านเรือนร้านสะดวกซื้อรวมถึงสถานพยาบาลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมเข้าข่ายฝ่าฝืนอนุสัญญาเจนีวาและมีการใช้ทุ่นระเบิดละเมิดอนุสัญญาออตตาวาจึงเรียกร้องให้ ยู เอ็น พิจารณาลงโทษอย่างเหมาะสมโดยตัวแทนก็เข้าไปยื่นหนังสือถึงเลขาธิการ ยู เอ็น อย่างเป็นทางการค่ะ